คุณค่าของคุณอยู่ที่ใคร คนนั้นจะเป็นคนกำหนดชีวิตของคุณ เอาคุณค่าของคุณวางให้ถูกที่ แล้วชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาฟังดูว่าทำไมคริสเตียนจึงบอกว่า คุณค่าของเราอยู่ที่พระเจ้า อย่ามอบให้ใครนอกจากพระเจ้า ถ้าคุณเอาคุณค่าของคุณไว้ที่คน ก็คือมนุษย์ เราจะพบว่าบางครั้งก็มีความเสียใจ น้อยใจ ผิดหวัง สมหวัง ถูกชื่นชม ถูกด้อยค่าปะปนกันไป เพราะเราทุกคนเป็นคนบาป ในโรมบทที่สามข้อยี่สิบสาม เพราะว่าเราทุกคนทำบาป และเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า คริสเตียนจึงไม่มีไอดอล เรามีโมเดลคือพระเยซู ซึ่งเป็นต้นแบบของทุกสิ่ง เพราะพระเยซูพระองค์ไม่เคยทำบาป สุภาพ และเป็นบุตรของพระเจ้า เกิดมาเพื่อตายไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน เพราะความรักของพระเจ้า ผู้ทรงสร้างที่มีต่อมนุษย์ และต้องการช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากบาป สำหรับบางคนก็เอาคุณค่าตัวเองไว้กับเงิน ความสำเร็จ ฐานะ การถูกยอมรับ และคุณก็จะพบว่าบางครั้งก็เสียใจ ผิดหวัง สมหวัง ถูกชื่นชม ถูกด้อยค่า ปะปนกันไปเช่นกัน พระเจ้าเป็นใครจึงมาบอกว่าเราเป็นมนุษย์คนบาป ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหกถึงข้อยี่สิบแปด แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ขึ้นตามแบบเรา ตามอย่างเรา เพื่อให้เขาครอบครองปลาในทะเล นกในอากาศ สัตว์ใช้งาน สัตว์ป่าทั้งปวง และสัตว์ที่เลื้อยคลาน ดังนั้นพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ ตามพระฉายของพระองค์ ตามพระฉายของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างพวกเขาขึ้น พระองค์ทรงสร้างทั้งผู้ชายและผู้หญิง พระเจ้าทรงอวยพรพวกเขาและตรัสว่า จงมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง และทวีจำนวนขึ้นจนเต็มโลก และจงมีอำนาจเหนือแผ่นดิน จงครอบครองปลาในทะเล นกในอากาศ และสัตว์ที่เลื้อยคลาน จากพระคัมภีร์ข้อนี้พระเจ้าสร้างให้มนุษย์มีอำนาจเหนือแผ่นดิน เหนือทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง เพื่อให้ครอบครอง พระเจ้าทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง พระเจ้าอวยพรให้มีลูกดกทวี บาปครั้งแรกเริ่มอย่างไร บาปเข้ามาสู่มนุษย์ครั้งแรกในโลก จากการไม่เชื่อฟังพระเจ้าของเอวา เพราะถูกล่อลวงโดยซาตาน ทำให้สงสัยในคำสั่งของพระเจ้า และไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระองค์ หลังจากนั้นมนุษย์ก็มีความบาป แม้เด็กเล็กๆ พ่อแม่สอนมาดีแค่ไหน และสอนว่าอย่าโกหก แต่เด็กก็ยังโกหก นั่นคือความบาปที่สืบทอดมาจากบาปครั้งแรกของโลก โรมบทที่หกข้อยี่สิบสาม เพราะว่าค่าจ้างของบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จากพระคัมภีร์ข้อนี้ เพราะมนุษย์ทุกคนมีบาป ดังนั้นทุกคนเกิดมาต้องตาย เพราะค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่คริสเตียนเชื่อว่า เราจะตายฝ่ายร่างกาย แต่เราจะมีชีวิตนิรันดร์ จิตวิญญาณของเราจะไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้าผู้ที่สร้างเรามา และเราซึ่งเป็นมนุษย์คนบาปจะไปสวรรค์และพ้นจากบาปได้อย่างไร ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ หก พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา พระเยซูเป็นทางเดียวที่เราจะพ้นจากบาป หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเจ็ดถึงเก้า แต่ถ้าเราเดินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างที่พระองค์สถิตในความสว่าง เราก็มีสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ ก็ชำระเราให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น ถ้าเรากล่าวว่าเราไม่มีบาป เราก็หลอกตัวเอง และสัจจะไม่ได้อยู่ในตัวเราเลย ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น จากพระคัมภีร์ข้อนี้ ถ้าใครบอกว่าไม่มีบาป คนนั้นก็โกหก หลายคนก็พยายามหาหนทางไปสวรรค์ด้วยตัวเอง หลายคนเชื่อว่าการสะสมความดีไว้มากๆ จะช่วยให้เขาไปสวรรค์ได้ แต่ลึกๆแล้วต่างก็รู้ดีว่าปัญหาไม่อยู่ที่การทำความดีน้อยเกินไป แต่อยู่ที่การทำบาปมากเกินไปต่างหาก และการเลิกทำบาปที่เราทำมาตลอดชีวิตนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย การทำดีอย่างเดียวไม่พอ เราต้องยอมรับว่าเราช่วยให้ตัวเองไปสวรรค์ไม่ได้ เมื่อเราไม่สามารถเลิกทำบาปได้ นั่นแปลว่าเราต้องรับผลที่ตามมาของบาปนั้นทั้งหมดที่ทำลงไป ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ด้วยเหตุนี้เอง พระเยซูจึงได้เสด็จมาเพื่อช่วยทำในสิ่งที่เกินกำลังของเรา นั่นคือการเอาชนะความบาป และมอบความหวังให้กับมนุษย์ทุกคนที่เชื่อวางใจ ปลายทางของผู้ที่ยอมรับการช่วยเหลือของพระองค์จึงไม่ใช่การลงโทษอีกต่อไป แต่เป็นความสุขนิรันดร์ที่เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ มีหลายพันล้านคนบนโลกนี้ได้พบความจริงข้อนี้ และได้สัมผัสกับชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยสันติสุข ความหวัง และเปี่ยมด้วยพลังที่จะก้าวต่อไป การต้อนรับพระเยซูทำอย่างไร คำอธิษฐานในการต้อนรับพระเยซูกล่าวดังนี้ ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงประทานพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย ลูกขอสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้น ที่ลูกได้กระทำมาในอดีต ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษ ขอทรงชำระบาปของลูก ลูกขอเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้า เป็นเจ้าของชีวิตของลูกแต่เพียงผู้เดียว ลูกขอมอบถวายชีวิต จิตใจ ร่างกาย และวิญญาณเป็นของพระเยซูคริสต์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ถ้าคุณได้กล่าวตาม คุณก็ได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตแล้ว ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และโปรดติดต่อคริสเตียนที่คุณรู้จัก หรือโบสถ์ใกล้ๆ เพื่อรู้จักพระเยซูมากขึ้น ถ้าคุณฝากคุณค่าของคุณไว้กับมนุษย์ สิ่งของ ความสำเร็จ คำชื่นชม เกียรติของโลกนี้ คุณก็จะต้องผิดหวัง ถ้าคุณฝากคุณค่าของคุณไว้ที่พระเจ้า ผู้ที่สร้างคุณมา พระองค์จะช่วยคุณ และตอนนี้คุณฝากคุณค่าไว้ที่ไหน มัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสาม ส่วนเมล็ดซึ่งหว่านตกในดินดีนั้น ได้แก่บุคคลที่ยินพระวจนะนั้นและเข้าใจ คนนั้นก็เกิดผลร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง ช่อง SSK Channel รายการ God Word The Miracle Seeds พระวจนะของพระเจ้าเมล็ดพืชมหัศจรรย์ เราจะนำเมล็ดพืชมหัศจรรย์มาแบ่งปัน ติดตามและแนะนำเราได้ เม้นมาใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ